ข้อ 3 เติมทศนิยมในช่องว่าง เพื่อเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก ข้อ 1 0.2 0.5 จำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเป็น0จำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเป็น0ให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ น้อยที่สุดในข้อ 1 ก็คือ 0.2 ก็คือจำนวนแรก มากที่สุดก็คือ 0.5 ก็คือจำนวนสุดท้าย หน้าจุดทศนิยมเป็น0เท่ากัน เราจะดูหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เป็น 2หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เป็น 5 จำนวนที่อยู่ระหว่าง 2 จำนวนนี้นะคะ หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็จะต้องมากกว่า 2 แต่ต้องน้อยกว่า 5 2 แล้วต่อไปอะไรดีคะ 3 ก็เขียนเป็นทศนิยมว่าอะไรดีคะ 0.3 3 แล้วต่อไป 4 เป็นทศนิยมก็คือ 0.4 ข้อ 1 เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก 0.2 0.3 0.4 0.5 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ